ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นครับผมเนาะ มื้อนี้มาตามหาพระธุดงค์ครับผมเนาะ หลังจากที่บ่ได้พบเพิ่นมาเป็นปีพี่น้องเด้อ ได้ยินแต่ข่าวครับผมเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าให้เลขเข้ามาสู่งวดเด้อพี่น้องเด้อ หลายงวดแล้วครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมากะให้ 42 ครับผมเนาะ แอดมินได้ยินข่าว แต่ว่ากะก็เลยนำหาจนพ้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดสำหรับงวดนี้ สิแม่นสมคำล่ำลือบ่เนาะ ขออนุญาตถ่ายทอดลงให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับผมเนาะ ฝากไว้เนาะ สำหรับตัวเลขพี่น้องคันมักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันนะพี่น้องเนาะ มาลุ้นว่าสิสมซาสมลือบ่ เข้ามาตลอด ไปเบิ่งนำกัน ปู่เพิ่นสิให้แนวทางอิหยังครับ
อยู่ข้างวัดประธาน ไอ้สมบัติคุณได้อยู่นี่บ่ อยู่ข้างพระประธาน
ขุดได้ ยังของโบราณ
สมบัติคุณอยู่นี่
เพิ่นมาหา เพิ่นมาให้โชคบ่ล่ะอาจารย์
แล้วเขามามื้อที่สองเขาเจ้ามาเลี้ยงเกียร์เขาดีคือหยัง ในฝันว่า <laughs> ประมาณนั้นอันนี้มา
โอ้ คือมาฮอดอยู่หม่องนี่ติ
เขาว่านั่นอันนี้มาเลี้ยงเกียร์เขาเรียกว่าอาหารนั่นล่ะ
โอ้ เขาจะมาต้อนรับ
เออ
ภูมิอยู่นี่
เออ
โอ้ เอามาเลี้ยงจั่งใด๋นี่ เอาหยังมา เอาแนวอยู่
แนวกิน
โอ้ มาถวายแนวอยู่แนวกิน
คืนที่สอง
โอ้ มาคืนที่สอง
หลังจากมัน
มาต้อนรับเลยแม่นบ่
มาเมื่อวันที่ 28 บ่
โอ้
28 เมษา
โอ้ หัวตะมา 28 เมษา โอ้ มาได้อยู่ดีสองคืน
เอากาแฟบ่ กาแฟอยู่ต้มน้ำให้เอา ฮะ บ่เอาบ่ เดี๋ยวบ่กาแฟ เอาอยู่ต้มน้ำ
อยู่กันกี่องค์ล่ะครับ อยู่ที่นี่อยู่กันกี่องค์
มีอยู่สอง บ่มีผู้รบกวนเลย มีอยู่สอง สองรูป
ไฟฟ้าก็บ่ทันได้มี
บ่มี
เบิ่งอันทางเข้ามาบ่เห็นเสาไฟ
จะไม่ได้ใช้เครื่องปั่นไฟแล้วเหรอ
ถ้าแนวมันเขาว่าง่ายมันบ่คุ้ม
ครับ
มันอยู่ใกล้เมือง
เขาว่าไงทางก็ บ่ได้เหยียบขี้ตมมาเม็ดเนาะ
ทางสะดวกละ
สะดวกอยู่ อืม เพิ่นให้โชคจักงวดแล้วอาจารย์
อยู่กับข้าวมาหลายปีแล้ว
เพราะว่า ช่วงมาอยู่นี่ไม่เขาว่าถือดีเยอะหรอ
โอ้เพิ่นเขาว่าอาตมาอยู่เพิ่นจะให้รถผู้มีเพิ่นจะให้รถ
วางสั่งละ มันก็ซุ่มถือกันเนี่ยหรอถึงบ่ถือกันก็ไม่ก็
เอา บ่ถือกันก็สิอยู่ได้อยู่บ่เนาะ ต้องถือกันตัวจังสิอยู่จังสิว่าเพิ่นมาต้อนรับ เออภูมิเจ้าที่มันนอนคืนสองคืนเพิ่นมาต้อนรับก็แสดงว่าเพิ่น อันนั้นตัว
เพราะว่ามา เอาอาหารมาเลี้ยงเกี่ยวย่างดีหมดเนี่ย
โอ้เอาแนวกินมา
หลาย
เอามาใส่บาตรให้น่ะ ยังมา
แกงมาเคี่ยนเลยเหรอ
โอ้
เด็กนี่สี่ตัว
ฮะ
เด็กนี่สี่
งวดนี้นะ
นะฮะ
มีสี่ งวดว่าอาจารย์ได้ตัวใดก่อน
มัน ถือมาตลอดของเฮา
หืม
ถือมาตลอด
ว้าย
ถือมาตลอดผิดงวดเดียวแต่จะเรียนมีหน้ามันนี่
อืม ถือว่าเขาเป้าอยู่ตัวนี้
ก็308มัน
อืม
308บอกเฮียบงไปซื้อบ่ได้ ซื้อให้แน่ว่าจังจะหมื่นเงินซื้อว่า มันเขาก็โทษคุยกันอยู่มัน
อืม
มันเป็นเลขสองตัวหมด
งวดนี้ สองตัว
41กับ43
โอ้เพิ่น
นัก43
มาให้จั่งซั้น
มากัน จ้างก็43
เอาสิมาอีกอยู่บ่สี่เหรอ
นี่
อืม อ้าวก็
เปิดโซเชียลเลย
เน้น43อืมก็143แล้วครับว่าซั่นเนาะ41
41ตัวร่อง
4 41ตัวรอง
43ตัวหนัก
โอ้แต่ว่า เขามาตลอด บ่พ้อกันโดนหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บ่พ้อกันเป็นปีแล้วเนาะครับเนาะ อืม
ไปอยู่บ้านดงสว่าง ได้เลขเก้าเก้าหนึ่ง ไปขึ้นที่สองนี่กัน ได้เลขเก้าหนึ่ง เขาเรียกว่าคือ90 91 92มันไม่ว่า09
อืม
มาหัน ดงสว่างจากว่าดงสว่างว่าดีสะพุ่ม อำเภอวาริชภูมิ
ไปบิณฑบาตในบ้านบ่อาจารย์
ไปในบ้าน
อืม
ย่างไปตี 5
เงาบ่ไกลหรอกนะห้างยางดีอยู่เนาะ <laughs> อืม
บ่ไกลซ้ำ
อืมบ่ไกลดอกแม่ออกคนว่าจังหันบ่ล่ะ
ที่หาคน
อืม
ได้ไปอยู่ อำเภอบ้านผือย่าง7 กิโล
โอ้ครับคุณ ย่าง7 กิโลไปบิณฑบาต
ขาเดียว7 กิโล
โอ้โห โอ้มันบ่หมดบืดบ่
ว่ากันตั้ง
<laughs>
ตี 5
อืม
ไปฮอด 6:40
โอ้
ผู้ย่างซ่าเด่นลูกผู้ย่างเร็วเดียว
เมื่อยก่อนล่ะเนาะปานนั้นเนาะ
ปกติออกตี 4:30
ครับ
เฮานี่ออกตี 5
อ
ตาคืนมัวแต่ว่าเฮาไปก็ให้เร็วกว่าหมู่
ม
ไปฮอดไปทาง6:40ขากลับพระเจ้ามีรถมารับมาส่ง
อืม
ไฟจะตีไปใส่หมดคือบ่มานำกัน
ฮะ
ไฟจะตี
พอสติอยู่บ้านครับ บ่ได้มา
คุณตกแห้ง
บ่แห้งข้างมากก็บ่แห้ง
วันค่ำตกแห้งบ่ อาจารย์ จะแรงอยู่
อยู่นี่เนี่ย ตกซุมื้อ เขาต้องมา3 ทุ่ม
โอ้
ขึ้นว่านขึ้นก่อน ขึ้นว่านตกจนสอดแจ้งเลย
อืม
ตกแห้งดีมขึ้นว่าน เขาจะเปรี้ยงว่าซื่อๆได้นะ
อืม
ถ้าบ่เปรี้ยงว่ามันบ่ถึงหนทางหรอก
แสดงว่าภูมิอยู่นี่เพิ่นให้ตลอดเนาะอาจารย์เนาะ มันอยู่
แล้วมันขึ้นอยู่กับผู้รับคือกันเด้
แต่
มี คือจังธรรมนัตว่ามีเคมีใกล้เคียงกันเนี่ยก็ได้กัน
<laughs> เออผีก็ได้เตี้ยผีกับคนก็ได้เตี้ยผีกับพระก็ได้เตี้ย
น้อย คือจัง ไอ้วินนี่แล้วบ่กิน
เออ
กินปลาดุกเนื้อปลาดุก
เออ
บ่ให้ปลาดุกต้องเอาให้ปลาคอไง
เออ
เห็นบ่
โอ้ตรงเคมีตรงกันพร้อมภูมิก็ได้
ใกล้เคียงกัน
ตั้งใจให้เลขตรงกัน
เออ
ตั้งใจให้ถูกเตี้ย
บ่แม่นว่าผู้รับบ่ฮู้จักอีหยัง
เออ
เพราะว่าผู้ปลาเขาก็บ่ให้เด้
โอ้ให้แล้วเอาบ่เป็นจังซี่บ่อาจารย์
ผู้รับ เอาว่าคุณ
ต้องยกเข้าได้บ่เหมือนยกเข้าได้บ่
ตีเบิดบ่แตกเลยลางคน
นะ ยกเข้าได้บ่งวดนี้
เนี่ยผมจะแจ้งความก็สิให้เดี๋ยววินพาไปแท่งเลย
โอ้ เอาครับผมเนาะ ฝากไว้สำหรับแนวทางจากพระธุดงค์ครับผมเนาะ เพิ่นเน้น 41 43 มีสองหางเท่านั้นนะพี่น้องเด้อ เน้นสุดๆ ก็คือ 43 เม็ดเดียวเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ